นี่ก็มาอยู่บ้านเลาะนะครับ พอดีมาเห็นคือนั่นว่าคล้ายๆเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆนะผู้เฒ่าเฮ็ดนะฮะ ก็คือว่าเป็นสมัยแต่ก่อนเอิ้นผักสวนครัวถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกนึงเขาเรียกว่าโคกหนองนานะเดี๋ยวเมืองผักสวนครัวเพิ่นครับนะผู้เฒ่าเฮ็ดไว้นะครับ ผม สวนครัวเพิ่นนะ อ่าก็จะมีบักเขือ ง่ายๆนะครับล้อมไว้นะ บักเขือนี่ครับ มีผู้มีอันนี้เพิ่นเพิ่นที่ล้อมไว้นะครับนี่ นะฝั่งนี้ก็นี่ บักเขือ นี่ครับเพิ่นคือที่วาน ผักซีหรือยังนี่ครับนี่วานไว้ นี่มะเขือนั่นมะเขือเพิ่น นะ โอ้ มีอหย่างมีเผือกมีบุอหย่างเพิ่นนะ นะ นี่ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ นี่ ใบอย่างใบมะกรูดบ่นั่น มีบักคุงนี่ ตัวนี้ก็สมผักเสียนที่เอาไปเฮ็ดสมผักเสียนนะมีพริกหน่วยนี่เกินที่พริกปีนี่พริกปีนี่นี่ นี่เฮ็ดจังซี่ ง่ายๆนะครับ นะตัวนี้นะ ตัวพุ่นหน่อไม้เราจะกินหนาฝนกินทั้งปีนะครับ มันเฮ็ดนะปีกล้วยนะปีกล้วยปีกล้วยแม่นแม่นบ่ปีกล้วยผู้พูดปีกล้วย นะปีกล้วยตัวนี้เพิ่นเฮ็ดนะครับ ผม ก็มีบักกล้วยนี่นะครับ อยู่ตรงไฮ่ทงนานะครับนี่นะ ทงไฮ่ทงนาแบบธรรมชาตินะครับ แต่ก่อนหมองนี้เป็นทงนาเดี๋ยวนี้เป็นเฮือนคนแล้ว นั่นนะเป็นเฮือนคนแล้วนะครับ ตัวนี้ อยู่ทงไฮ่ทงนา นะคุณกระทงไฮ่ทงนาครับ ตัวนี้นะครับ ผม หากินง่ายนะครับ ผม ตัวมึง นี่ นะ ตะไคร่มีนะครับตะไคร่มีไผ่อีตูกะเพรา มะนาวนะครับมะนาว นะ ปลูกผสมกันไปนะครับ นี่ก็นี่ นะกะเพรา นี่
ผู้ใดมาเพิ่นเคยไปโดดน้ำเด้น้ำบกเหรอวะ
นะ โอ้น้ำบกแล้วไม่มีน้ำให้บกให้โดนแล้วนะ นี่ของบุตรเฒ่านะครับ ผม นะมีมะนาวมีหยังเพิ่นปลูกนะครับปลูกแบบ บ้านๆนะครับบ้านๆเอ๊ะนี่หอมเปรย์ นะหอมเปรย์เพิ่น กะเพราเพิ่นนะครับ มะนาวมะนาวหน่วยใหญ่ครับมะนาวนะ มะนาวหลายต้นแห้งมะนาวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ผักสวนครัวนะ ผักสวนครัวรัวน้ำไม้ก็เอาแค่นี้แหละครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับบ๊ายบายครับผม วันละเด็กวันละน้อยครับ